เขาเขาพอใจแล้วครับที่เขามาอยู่กับเราครับ เขาเลือกเจ้าของแล้วครับ ที่จะมาอยู่กับเรา สวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผม สวัสสวัสดี เอฟ ซี ครับผมผู้ติดตามที่รักเคารพทุกท่านนะครับผม พบกับอาจารย์หนุ่มอีกแล้วครับผม มีเรื่องราวดีๆครับ มาคุยชวนพี่น้อง เอฟ ซี คุยกันไปเรื่อยครับผม ก็ช่วงนี้ก็จะยุ่งๆงานหน่อยครับ ไม่ค่อยได้ออก ออกต่อกับทีมงานเท่าไหร่ครับผมก็เลยก่อนไปทำงานครับ ชวนอาจารย์ทุกท่านครับ คุยไปเรื่อยครับผม ก็นึกเรื่องอะไรไม่ออกเท่าไหร่ครับช่วงนี้ครับผม <laughs> แต่เรื่องดีๆครับ มีเยอะแยะครับผม กับการต่อนกเล่นนกครับผม บางคนเอ่อบางท่าน ก็เล่นนก เล่นนกแต่ทำพะเนียดไม่เป็นก็มีครับผม <laughs> เล่นเล่นเล่นนกครับ เล่นเก่งครับผม แต่ทำพะเนียดไม่เป็นครับ บางอาจารย์ก็ฝึกทำฝึก ฝึกทำครับ เลี้ยงนกไปด้วยครับผมทำพะเนียดได้ครับเก่งครับผม ครับ ก็คุยกันไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวจะหาเรื่องมาคุยชวนพี่น้องผู้ติดตามได้รับฟังครับผม เอาเป็นเอาเป็นเรื่องอะไรดีครับ เรื่องการต่อนกแล้วกันครับผม การต่อนกนี่ก็เป็นเอ่อความ ความบทสรุปที่เราไปต่อนกครับผม เพื่อเพื่อเพื่อหานกมงคลครับผม บางทีครับบะสามกุกหลิวตันครับผม ถ้าเราไปเจอหรือว่าไปไปเจออยู่ในป่าครับผม ก็ต้องไปตามเอาให้ได้ครับผม เป็นจุดเป็นสุดยอดของคนต่อนกครับ ที่ต้องการนกมงคลครับ เป็นป่าร้อยครับผม อาจารย์หนุ่มก็จะไม่ไม่พูดถึงนกสายเพาะสายผสมพันธุ์ครับผม มันผสมพันธุ์ได้ ได้ต่างๆนานาครับผม เป็นนกมงคลแบบแบบก็เป็นมงคลแหละครับ แต่มันไม่ใช่ป่าร้อยครับผม อยากได้แต่ที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ปั้นแต่งขึ้นมาเองครับผม ก็สุดยอดคนต่อนกคนเล่นนกก็คือ สามกุกหลิวตันนกมงคลต่างๆครับผม ที่เป็นป่าร้อยครับ ป่าร้อยเท่านั้นครับผม ยิ่งเราต่อได้เองครับ เป็นความภาคภูมิใจครับ ที่ ที่ได้ต่อได้เองครับ เหมือนกับว่า เขาหาเจ้าของแล้วครับผม ที่จะมาอยู่กับเราครับ นกมงคลนี่มันก็หาเจ้าของเหมือนกันครับผม สังเกตดูครับ เล่นนกมาหลายปีครับผม บางที มีอาจารย์ บางท่านครับผม ไปตาม ไปตามมาสองปีสามปีครับ นกสามกุกครับผม ใส่เหมาะแค่ไหน ไปเช้าก็แล้วเย็นก็แล้วครับผม หมดน้ำมันไปหลายครับผม ไปตามต่ออยู่เรื่อยๆครับ ก็ไม่ได้ครับผม เพราะเขาเขาไม่อยากไม่ไม่มาอยู่กับเราครับ เราไม่ใช่เจ้าของเขาครับผม มีก็เลยมีอาจารย์ บางท่านครับ เออบางอีกท่านนึงครับ ไปครับผม ไปได้มาง่ายๆครับผม อย่างนี้ก็มีครับผม สังเกตดูจากประสบการณ์ที่ ไปได้นกมงคลมาเนี่ยครับผม จะเป็นหลิ่วตันเป็นสามกุกเนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปพูดถึง หลิ่วตันคูอ่างสามกุกคูอ่างแล้วครับผม อันนั้นยิ่งสุดยอดครับ แค่อ่างแค่ แค่หลิ่วตัน ตันตึ๊บธรรมดาหรือว่าสามกุกเต็มธรรมดาครับ ไม่ต้องมีอ่างมีอะไรครับ อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับผม เป็นนกมงคลแล้วครับ ถ้ายิ่งได้เสริมพวกอ่างไปอีก ยิ่งสุดยอดมากไปใหญ่ครับผม นกป่านะครับ หรือว่าอ่างตลอดครับผม อ่างตลอดผมก็เคยได้ครับผม ผมก็แบ่งไปครับ เสียดายอยู่ทุกวันนี้ครับผม หลิวตันก็เคยแบ่งครับผม ในราคาที่ ก็ไม่ไม่แพงครับผม เลยมาทุกวันนี้ครับ ก็เลยไม่แบ่งครับ คิดว่าจะไม่แบ่งครับ จะเอาเป็นนกเฝ้าบ้านครับผม นกมงคลสามกุกหลิวตันนี้ เอาไว้เฝ้าบ้านครับ เอาไว้เฝ้าบ้าน เวลาเรา เวลาเรา เอ่อ เครียดๆหรือว่ามีเรื่อง ไม่สบายใจขึ้นมาครับ พอฟังหลิวตันสามกุกในบ้านโยนขึ้นมาครับ เหมือนมีพลังอะไรบางอย่างครับผม ที่กระตุ้นให้เราครับ มีกำลังใจสู้ ต่อไปครับ มันเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งครับผม กับคนเลี้ยงนกต่อนกด้วยใจรักครับผม มันเป็นความภาคภูมิใจลึกๆครับ ที่ฝังอยู่ในใจเราครับผม ถ้าได้เข้ามาแล้วครับ อาจารย์หนุ่มจะก็จะไม่แบ่งครับผม เพราะว่าประสบการณ์เคยแบ่งไปแล้วครับ มันเกิดความเว้งว้างในใจครับผม เหมือนเราเล่นนกต่อนกนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับในบ้านครับ เฉลยที่จับมาได้ก็เป็นธรรมดา ถ้าเรามีเฉลยที่จับมาได้เป็นนกมงคลนะครับ มันเหมือนความอบอุ่นครับในบ้านครับผม ความอบอุ่นในใจเราครับผม เหมือนมีพลังอะไรบางอย่างครับ พอเขาขึ้นเขาโยนให้ฟังครับผม เขาเขาพอใจแล้วครับ ที่เขามาอยู่กับเราครับ เขาเลือกเจ้าของแล้วครับ ที่จะมาอยู่กับเรา แต่อันนี้พูดในแนวทางของของโบราณนิดนึงนะครับผม บางคนก็ไปจับเฉลยมงคลมาเพื่อเพื่อมาแบ่งต่อมาอะไรอันนั้นก็ก็ไม่ว่ากันครับผม แต่สำหรับ ผมแล้วนี่ ผมผมผมเก็บไว้แล้วครับ ต่อต่อไปนี้ครับผม ผมจะเก็บไว้ มันเป็นความภาคภูมิใจของของนกนกต่อเราด้วยครับ ที่ที่เคยจับนกมงคลมา แล้วก็เป็นความความภาคภูมิใจของของตัวเราเองด้วยครับ ที่ได้จับนกมงคลมามาเลี้ยงไว้ในบ้านครับผม ครับท่านใดจะแบ่งก็ไม่ว่ากันนะครับผม แต่ความรู้สึกของของผมครับณตอนนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ได้หลิวตันมาสองตัวครับ กับสามกุกเต็มอีกหนึ่งตัวครับ ตอนนี้ครับได้มาห้าหกเดือนครับ ก็ไม่ไม่ได้เคยเลี้ยงยาวๆครับผม เคยเลี้ยงแล้วก็ แบ่งไป แต่แต่แต่ไม่เคยได้ ได้เต็มๆอย่างนี้ครับ ที่เคยได้มาคือ มีแค่อ่างตลอดตัวเดียวครับผม ที่แบ่งไป นอกนั้นก็ก็ไม่เคยได้ครับ หลิวตันก็มีหลุดกุกบ้าง แล้วก็สามกุกก็มี สองกุกแกมบ้างครับเลยก็เลย ไม่ได้เลี้ยงครับ ก็เลยแบ่งไปไม่ได้คิดอะไรครับ แต่ที่ได้มาณตอนนี้ที่อยู่ในบ้านนี้ก็มี หลิวตันสองตัวครับ ตันตึ๊บครับผม ตัวนึงเสียงเล็กตัวนึงเสียงกลางครับ แล้วก็มีสามกุกเต็มครับ ตัวนึงครับผม ก็นกต่อในบ้านได้เลยครับ จับจับได้ครับผม สามกุกนี่ก็เป็นเจ้า เจ้าคำแก้วครับผม จับมาได้เมื่อสักสามเดือนแล้วครับ โยนให้ฟังทุกวันครับผม โยนให้ฟังครับ แล้วก็มีหลิวตัน หลิวตันตัวแรกนี้ เอาชาลี เอาชาลีไปใส่ ไม่เหยียบครับผม เกือบเหยียบแต่ก็ไม่เหยียบครับจนมืดครับผม ตอนเช้าก็เลยเอานกดินไปใส่ครับ ขุนเดชครับผม มี มีเลี้ยงไว้ตัวนึงครับในบ้านครับผม ไปแต่เช้าแล้วครับครับผม ถากดินรอเลยครับ ถากดินรอเลยครับ ตอนเช้าไป ก็เรียบร้อยครับ ได้มาตอนนี้อายุกรมก็หกเดือนแล้วครับ โยนให้ฟังทุกวันครับผม เป็นหลิวตันเสียงเล็กครับ แล้วก็เมื่อสัก สามอาทิตย์ที่แล้วนี่ครับผม หลิวตันเสียงกลางครับผม ไปต่อ ไปต่อกับ เซนแอมครับผม ได้แบบไม่รู้ครับว่าเป็น ว่าเป็นเอ่อหลิวตัน มันจะตีตะไลอยู่กลางทุ่งนาครับ แล้วก็เห็นนะครับ ไปตีตะไลอยู่แล้วทีนี้ไปใส่เลาะคลองครับ มันเดินไปไม่ได้ครับ ไปใส่ไว้เลาะคลองแล้วทีนี้เอ่อ มันมีนกเข้าครับ เจ้าเพชรกำแพงครับวันนั้นครับ เอานกต่อไป เอาเจ้าเพชรกำแพงไป มันมันมันตีตะไลมามาไล่นกออกครับผม พอไล่นกออกไปแล้วเหยียบครับ มาเลี้ยงไว้ มาทำไว้แบบ แบบไม่ได้ตั้งใจครับ มาขังกรงกรงเดี่ยวไว้ สามสี่วันครับ โยนขึ้นเลยครับ โยนขึ้นสี่ห้าคำ พอเราได้ยินปุ๊บสังเกตละนกตัวนี้ ไม่ธรรมดาครับ ไม่ใช่เรียกแน่นอนครับ เป็นโยนครับ แล้วก็โยนจริงๆครับผม เป็นหลิวตันเสียงกลางครับผม <laughs> แบบฟุกๆครับ ตอนนี้ก็ขันให้ฟังทั้งวันครับผม เจ้าเพชรกำแพงนี่ก็จับตาเพชรนินบนเขาได้ ได้ตัวนึงครับผม หมกซับสองข้างครับผม แบ่งให้อาจารย์ ต่างจังหวัดไปแล้วครับผมห้าร้อย เมื่อสักสองสามเดือนแล้วครับ นกด่างๆผมก็ไม่ชอบครับผม จะเป็นปีกขาวเป็นอะไรนะครับผม เป็นมงคล เป็นมงคลด้านเสียงครับ ด้านเสียงที่เป็นป่าร้อยครับ ชอบครับผม แต่เป็นมงคลด้านหมกซับล้าหูอะไรนี่ก็ไม่ค่อยชอบครับ ชอบใครชอบมันครับผม ชอบใครชอบมันครับ ครับ มีเรื่อง มีเรื่องคุยกันเล่นๆครับผม <laughs> ครับอาจารย์ครับผม เนี่ยครับ หมานไม่หมานครับ มันอยู่ที่ที่ตรงนี้ครับผม ถ้าถ้าไม่เหยียบ มันก็ไม่ได้ตัวครับผม ครับมีแค่นี้ครับผมเนี่ย ถ้าถ้านกไม่ไม่ไม่เหยียบมันก็ไม่หมานครับผม ถ้าถ้าไม่เหยียบครับ หมานครับผมครับ แค่นี้แหละครับ <laughs> มีอยู่เท่านี้ครับผม ครับ ด้วยใจรักครับผมพเนียดครับ ทำเองครับทำเองใช้เองครับผม ไม่เคยได้แบ่ง ไปทางไหนเลยครับผม มีแต่น้องในทีมงานครับ มาขอแบ่ง เอาไม่มีอะไรมากครับผม คุยกันเล่นๆครับ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างครับผม ก็ฝากก็ฝากช่องบ้านๆครับผม ฝากช่องลูกทุ่งติดดินครับ พูดง่ายๆ ฟังเข้าใจง่าย ๆครับ ฝากไว้ในในใจของอาจารย์ทุกท่านด้วยครับผม พูดแบบฟังเข้าใจง่ายๆครับผม ช่องช่องบ้านๆช่อง ช่องพื้นๆครับผม มีสาระมีการพูดคุยแบบสไตล์อาจารย์หนุ่มนี่แหละครับ พูดตรงๆครับผม พูดง่ายๆครับ ไม่มีศัพท์ อะไรหวานหูเท่าไหร่ครับผม <laughs> ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ให้ช่องนกเขาใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ด้วยครับผม สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ